สำหรับผมก็ยังมั่นใจในข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ความบริสุทธิ์ของผมนะครับไม่ว่าผลจะออกมาเป็นคุณหรือเป็นโทษก็ออกมาในรูปแบบเดิมก็คือทำงานเพื่อประชาชนต่อไปไม่ว่าจะแบบไหนก็ เสาร์อาทิตย์นี้ก็ลงพื้นที่เหมือนเดิมมีแผนเรียบร้อยแล้วก็ยังมั่นใจตามบรรทัดฐานของคำตัดสินนะครับของศาลรัฐธรรมนูญเองหรือศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งหรือศาลปกครองสูงสุดนะครับก็ถ้า ใครได้ลงดูในรายละเอียดนะครับก็คงจะเห็นแล้วครับว่าการที่จะเป็นสื่อมวลชนนั้นต้อง มีใบประกอบกิจการหรือว่ามีข้อแม้อะไรยังไงบ้างซึ่งตรงนี้เราก็ได้นำข้อเสนอนี้ สู้ในชั้นศาลไปแล้วแต่ในกรณีของ ITV เนี่ยถามกสทช.แล้วไม่มีไลเซนส์นะครับแล้วก็ไม่มีคลื่นความถี่ที่กลายเป็นของไทยพีบีเอสแล้วไม่สามารถกลับมาทำธุรกิจตั้งต้นได้อย่างไรก็ตามไม่ว่า ITV จะกลับมาหรือไม่กลับมามันเป็นเรื่องของอนาคตมันควรที่จะตัดกันกับวันที่ผมได้ปันทรัพย์ให้กับน้องชายไปแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต